ของผู้ของเราเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ถ่ายทํามามันมีความยากง่ายยังไงบ้างก็เรื่องนี้ยากตั้งแต่เวิร์ช็อปนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็เป็นเด็กใหม่เนาะก็ต้องเวิร์ช็อปกันพอสมควรใช่ไหมแล้วบทเรื่องนี้มันยากมากเพราะว่าทุกตัวละครเนี่ย I อายุเยอะกว่านะแสดงหมดเลยก็ต้องเวิร์ช็อปเพราะว่าไอการเป็นผู้ใหญ่เนี่ยและไอการเป็นลูกน้องของมาเฟียเนี่ยมันมันมันเป็นยังไงนะก็ต้องไปรีเสิร์ชมาว่ามันควรวางตัวยังไงให้ลูกน้องน่าเกงขามอะไรทุกคนยากหมดเลยครับ ในแง่ของประสบการณ์เราเป็นคนมีประสบการณ์มากสุดเราแข่งก็แ่น้องๆในกองยังไงบ้างขคือมีประสบการณ์มากสุดแต่ว่าบทนี้เป็นบทที่มันฉีกผมมาเพราะผมไม่เคยเล่นแบบนี้มาเลยครมันก็ต้องให้เ e อ็กซิโคช่วยด้วยนะครับแบบว่าเราก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยนอ้องแต่เราก็ช่วยน้องเต็มที่ครับพื้นฐานในการเล่นเป็นประมาณนี้แต่ว่าแต่บทเนี่ยน้องก็ต้องไปศึกษาเพิ่มอีกทีหนึ่งครับทั้งท่งทก,งกับคนที่มาว่าเขาจะให้เราเป็นมาเฟียแบบไหนอาจจะเป็นมาเฟียแบบว่าไม่ได้รู้แบบว่าโหดขนาดนั้นมาเฟียที่มันยัง มีความน่ารักกับแฟนอยู่นิดนึงแต่ว่ากับลูกน้องเนี่ยเราก็โหดแต่ว่าเราก็รักลูกน้องมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วของผมแบบของผมก็จะเป็นนักบัญชีครับผมซึ่งบทของผมเนี่ยก็มีความเหมือนพลิกบทบาทเหมือนกันเพราะตอนแรกเนี่ยก็เราเราก็ได้เล่นเป็นนายเอกใช่ไหมครับแต่ว่าพอในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องมาเล่นเป็นนายเอกซึ่งเราก็ต้องแบบเขาเรียกอะไรนะซอฟลงมาหน่อยหรือว่ามีความแบบว่าม มีความแบบว่าเฟมินีเข้ามาหน่อยอะไรอย่างี้ครับก็เป็นการแบบเขาเรียกอะไรเปิดโลกเหมือนกันของเราว่าแบบว่าเออเราต้องเปลี่ยนบทบาทแล้วแบบมันต่างกันยังไงแล้วการที่เราต้องแบบว่ามาเล่นบทนี้เราต้องทําอะไรบ้างอะไรอย่างแล้วก็ศึกษามาแล้วก็ดีมากที่แบบว่าเล่นต่ัวพี่ยุนเพราะว่าพี่ยุนก็ช่วยเราหลายอย่างเพราะว่าเรื่องแรกเนี่ยเป็นบทสั้นๆอะไรอย่างี้แต่เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่อง,องใหญ่ในบทพี่ยุนเขาจะแบบว่าช่วยคําแนะนํา แนะนำเรื่องการจ้องบอลเรื่องการแบบว่าการถ่ายเนี่ยผมก็แบบดีมากที่ได้ได้ปูพี่ยุ่งก็ช่วยพี่ยุ่ช่วยเยอะเลยจริงๆผมยุ่งยิ่งกว่าเป็นมาเฟียมันต้องมีรอยสักตว์ที่เป็นคอนเตอร์แบบอ๋ใช่ครับแล้วมันต้องทำยังไงอ่ะก็เป็นการเพ้นสดเลยครับใช้เวลานานมะานะก็ประมาณสองถึงสามชั่วโมงไอ้บางคนข้าหงหลังน,นะเสือเสือดูแลง่ายมาก กเป็นเหมือนมาก่อนแล้วเสือทุกครั้งที่มีการถ่ายแล้วเห็นเนี่ยเราผมก็ต้องมาก่อนเวลาประมาณสามชั่วโมงเพื่อมาเข็นอะไรอย่างเงี้ยนะ <c oughs> แต่ก็ปวดหลังเลยแล้วพอไปกลางวันเนี้ยมันก็เริ่มแบบว่าหลุดหลุดเราต้องนึ่งแ่มใหม่หลุแต่เขาก็คท้นเคลือบแล้วแต่มันก็ยังหลุดเพราะแบบว่าเราถ่ายแค่ทุกซีเลยอะไรเงี้ยมันก็โดนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆมันมีเงาเหน็บกับผิวหรอเปาใช่ใช่ใช่เพราะเช็ดเนี่ยมัน มันต้องเป็นแอลกอฮอล์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหนือเช็ดออกอะถ้าแปดสิบอะไรเงี้ยต้องเช็ดหลายรอบแสดงาาว่าเจ็ดสิบที่เราฉีดมือที่เช็ดไม่ได้เลยไม่ได้อันนะั้นไม่ได้ต้องเป็นแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์เหนือ,อกูดเหนแสดงว่าถ้ามันโชว์ทีไรมันก็ต้องมีถอดเสื้อตลอดเลยใช่ครับมันมีเยอะไหมก็ก็เยอะฮะก็เยอะเพราะผมก็เช่นไปหลายคิวอยู่เออแล้วพอเราต้องมาร่วมงานกันเราต้องคุยกันยังไงบ้าง ก็แต่ละฉากมันต้องเข้ากันเยอะมากใช่ก็<บ>คุยตั้งแต่เวิร์กช็อปเลยฮะแต่ถ้าคุยเป็นพิเศษเนี่ยจะน่าจะเป็นฉากเอ็นซีมากกว่าเพืคุยกันพิเศษเพราะว่าเรื่องนี้เอ็นซีก็รุนแรงพอสมควรเลยเพราะว่าในนิยายมันแรงมากใช่ครับท่านที่มองว่ามันคืออด,ดีตใช่เออวีดีอนะันเดมแต่ว่าปรับให้มันเป็นเป็นซีรีส์แล้วเนี่ยมันก็อาจจะซอฟลงมาหน่อยแต่ว่าไอ้ซอฟแล้วเนี่ยสำหรับพวกผมก็ยังดูแรงเนี่ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงมันก็ยังแรงอยู่ซอฟยังไงซอฟได้้แแคคค่่่ไหหหนนสาารรรรัับบเเตละะอปใื มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเหมืนอนเขาก็ทา <c oughs> ตามนิยายนะเหมืับว่าพ่วงก,กับเดี๋ยวเขาเล่นตามบทนิยายขอโล่บทนิยายแต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่แบบว่าเหมือนกับว่าไปได้แบบไม่สุดเขานิยายหรือว่าเหมือนกับว่าพ้าให้เล่นจนสุดนั่นแหละแต่ว่าการที่จะเอาอาอนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาแบบว่าทั้งหมดที่ทททเล่นมาออนยยได้ไได <c oughs> หรือเปล่าอะไรางเนี้ครับและ <c oughs> อยากซ่องแซรกจ,กจมือมาเพราะว่าในนิยามมีมีก็มีนในนิยาด้วยแต่เราคนได้อินซีสุดแค่ไหนอะ คือถ the so, ้าสมมติเป็นช่วงแรกๆนะครับคือเหมือนกับว่าจริงๆเราเหมือนกับก็คุยมาก่อนหน้านั้นเรื่องเล่นเอ็นซีแต่ว่ายังไม่ได้แบบจริงจังเหมนเท่าแบบว่าตอนที่มาเล่นเอ็นซีสั้งแรกเนี่ยไม่ได้คุยกันจริงจังเพราะเนื่องจาครั้งแรกเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่านิดนึงครั้งแรกเพราะว่าเรายังแบบว่าไม่ได้ไม่เคยเล่นเอ็นซีกันมาก่อนแล้วก็คือมาถึงก็เล่นเลยเลยครับแต่ว่าพอรอบสองรอบสามเ่ยก็มีความลงมาึ้นมาสนิทกันแล้วเข้าใจกันมากขึ้นอย่างเราฝาดเอ็นซีมาก่อนเราให้ความสบายใจน้องตรงนี้ยังไง ไอเอลซี่ที่ผมผ่านมาเนี่ยมันแค่แบบยุบอะไรเงี้ยครับน้ำจีบแลยอันนี้มันคือแบบมันหนักแบบหนักหนักมากเลยเนี่ยเราก็มีคอร์ดเลยใช่แล้วเราก็ปรึกษาน้องเหมือนกันว่าเออเราก็จับมือไปด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องคิดอะไรมากเล่นปขวัญดาวหลบนั้นพอแสดงว่าเข้าครั้งแรกก็คือเก่งด้วยกันทั้งคู่เก่งันะคู่ต้องมีพ่วงกลับและ a อ t i n g coach มาช่วยแบบเออเย็นเย็นเยเย็นเลยใครเก่งมากกว่ากันพอๆกันเลยครับผมว่าแต่พอหลังๆนี่คือไหลลื่นไหลลื่นเนี่ยหลลื่ไหลลื่น มีแบบว่ายัง,ย,งยังไม่ได้แบบว่ายังไม่เขาเรียกอะไรยังไม่จูนกันเท่าไหร่ก็เลยแบบว่ายังมีความเกรงเกรงแต่พอแบบได้เล่นได้คุยกันแล้วก็มีความตลอดปลอดแลจริงจริงมันมีอันตร์คัทไหครับมันมีมันมีฉบับอันตร์คัทไมันมีแค่ออนทีวีอย่างเดียวไออันคัดเนี่ยผมไม่รู้ว่าไอคีิปที่ถ่ายไปเนี่ยเขาจะอันคัดหรือเปล่าเพราะมันก็มันก็แรงกพอสมควรผมว่าอาจจะตัดไปบ้างเพราะว่าให้มันออกอากาศได้มากกว่าจริงๆเราสองคนเหมือนจมันดื้อนิดใยญ่เปนค่อนข้างที่จะบอว่า คนจะคาดหวังว่ามันจริงหมด NC มันก็ดูด <te ูแลแต่พอมันก็นทีมมันได้แค่ในี้ยแต่พอรวมกันจะไม่แฟนนิยายก็จะไป็นต้นใจเราอยากจะฝากคอาอะไรนหน่อ๋อก็อยากจะฝากบอกว่าคือพวกเราเนี่ยก็เล่นเล่นมาตามตามนิยายเนี่ยครับคือก็พ่วงกับให้เล่นตามบทตามนิยายมาเลยแต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่แบบว่าเราทําได้ทําไม่ได้ตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของทางค่าทาง กี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามที่จะแบบว่าพยายามเซฟนักแสดงด้วยพยายามเซฟซีรีส์พยายามที่ให้มันจะออนในออนแอร์ air, ได้อะไรอย่างเงี้ยบางอย่างก็อาจจะไม่ตรงใจนิยายอะไรมามากขนาดนั้นก็อยากจะให้ลองว่าลองดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะได้มันลองฟังเขาว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วฝากคุณฝากคุณ ฝากเลยครับก็ฝากซื้อลายน่ารับของมาเปียด้ลยนะครับออนแอร์ทุกวันพุธน่าพูดเจมที่ห้านะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนมันมีความเป็นมิิโมดครับอีพีปีสิบสองอีพีครับถ้าใครตามดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังได้ที่ยูทูปฝ่ายเดทเพนเปนครับโอเคค่ะทขอบคุณมากค่ะ